ผมชื่อเสงี่ยมครับ เสงี่ยมแสนคำอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วครับ อาชีพก็เกษตรกรทำเกษตรก็ตั้งแต่เกิดแต่ว่าก่อนๆนั้นเป็นเกษตรเคมีต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงใช้ยาฆ่าหญ้าก็รู้สึกว่าแต่ละปีนี่มันขาดทุนผมไปอบรมมาหลายที่ที่แรกๆนี่ก็อบรมที่พระธาตุดอยผาส้มต้นกล้าอาชีพไปอบรมเรื่องการทำปุ๋ยหมักทำอินทรีย์ปลูกต้นไม้ทำฝายชะลอน้ำปรับปรุงบำรุงดินอาจจะใช้น้ำซาวเข้าเอาน้ำขี้เถ้าใช้เป็นน้ำด่างน้ำเนี่ยเอานี่มาใช้กับฆ่าแมลงพวกนี้ก็ได้ผลก็เลย หยุดเคมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ป่านนี้ก็ได้สิบกว่าปีก่อนที่มาทำอินทรีย์เนี่ยมีหนี้มีสินหลายแสนอยู่เขามาทำอินทรีย์เนี่ยเขาจะปลดหนี้ได้ก่อน ได้ครับทยอยใจคืนเปิ้นอ่ะบัดเดี๋ยวนี้หนี้สินก็หมดละเมื่อมามีหนี้แล้วอาหารการกินเขาก็พร้อมละ ในในให้ในในให้ในสวนเขาเนี่ยพืชผัก เขาก็ปลูกกินเองการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยอายุที่ใจฮะถ้าใจเขาถึง ใจเขาทำมาจะตัดเอาเคมีนี่ออกไปหรือเปล่าเขาทำได้เลยอันนี้อันนี้พ่อผมนี่ภูมิใจภูมิใจว่าตอนนี้ประเดี๋ยวนี้ หนี้สินก็บ่เหลือละมี สุขภาพดีเพราะว่าเขาไม่ได้เครียดละ ไม่ได้เครียดกับหนี้สินไม่ได้เครียดกับโรคภัยไข้เจ็บอย่างเออเขาภูมิใจ ภูมิใจในการที่เขากระทำเคยได้อ่านหนังสือว่า บ้านเล็กในป่าใหญ่ ผมก็เลยสร้างป่าปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างโครงการล่าสุดของผมนี่นะที่ที่แล้วเนี่ย ตั้งพัฒนาชุมชนก็บอกว่าเอามือเอาม่วนกัน ประกาศไปที่ ไผ่ที่จะเกี่ยวเอามือทำโคกหนองนา มาช่วยกันโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณ เอาเข้ามา ห่อมากินกัน โอ้ก็พอดีกับผมเริ่มโครงการ สองโครงการหนึ่งที่จะเกิดขึ้นที่แม่จุมอ่าแล้วโครงการที่สองก็มาจูบ้านผมก็โอ้มาทำก็ประทับใจครับ อ่าโดยที่ เขาไม่ได้เสียค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว ที่เพิ่นมาช่วยอ่ะมาเอามือก็มาทำแปลงผักปลูกผักแล้วก็ทำปุ๋ยหมักก็ทำสำเร็จครับผ่านมาแล้วนี่สิบกว่าครั้งแล้วครับสิบกว่าครั้งแล้วโอ้อันนี้ก็ น่าประทับใจครับโคกหนองนาเนี่ยเขาก็ห่อเข้าไปกินกันเจ้าภาพก็มีเล็กๆน้อยๆอ่าเอามาเลี้ยงมาสู่กันกินสนุกสนานกันช่วยกันทำงาน นะคือว่าปฏิบัติงานด้วยบ่ต้องทฤษฎีครับภาคปฏิบัติเต็มๆเลยไอ้เรื่องโคกหนองนานี่นะผมว่าในโครงการนี้ยาวไกลครับยาวไกลอ่าเราจะร่วมกันพัฒนาทั้งอำเภอนะครับทั้งอำเภอโคกหนองนาเนี่ยเกิดกู้ตำบลแล้วนะครับแต่ยังบ่หลากหลายมันเกิดที่ตำบลละเขาจะเกิดที่หมู่บ้านแถมจะให้ได้มีกู้หมู่บ้านแล้วก็จะเกิดในครัวเรือนแถมนะครับ เขาจะทำไปเรื่อยๆเขาทำได้นะครับทำได้ก็ขอเชิญนะครับถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องโคกหนองนาติดต่อที่พัฒนาชุมชนได้ทุกเวลานะครับผม